สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมจะพามาชมเหรียญพ่อก๋งวัดเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ เหรียญปี สองสี่เก้าเจ็ด เหรียญรุ่นแรกครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกัน เหมือนที่เคยที่ผมอยากให้ดูอันดับแรกเลยเมตตาหลวงพ่อเห็นไหม กลมและคมมาก กลมดิกเลยและคมไม่เบ้อไม่ไม่ตื้นไม่เบลอไม่ใหญ่ไม่เบลอ บางผมเห็นบางงานกัน ลูกตาเม็ดตาใหญ่ๆเบลอๆไม่ได้เป็นพระปั๊มอ่ะ ดูตัวหนังสือ คมเป็นแท่งเล็กสันเป็นแท่งเห็นไหม เห็นไหมรอยต่อยันตรงชอชิงสระอาเห็นไหม เห็นไหม ระหว่างสระอากับชอชิงเห็นไหม มีรอยต่อยันชัดเจน สระอะไม่เหมือนนะของเก๊ทำไม่เหมือน จำสระอะไว้เลย มันไม่รอยต่อยันตรงหัวงองูเห็นไหม มีรอยต่อยันรอยอะไรพร้อม ดูตัวหนังสือตัวหนังสือก่อนเห็นไหมตัวหนังสือคมเลย เป็นแท่งคมเป็นพระปั๊มอ่ะจะมองรู้ มีรอยต่อยันเห็นไหม ตัวหนังสือคมๆเลยสระอิมีร่องกลางๆด้วยเห็นปะร่องลึกนะไม่ใช่เบอร์ตื้นแล้วเป็นรอยกระแทกปั๊ม หอหีบตรงหัวเนี่ยก็เกไม่เหมือน ทำให้เหมือนตื้น อันนี้ลึก กลมเป็นรูแล้วลึก ดูรอยลิงหัวชัดเจน เห็นไหมหัวมีรูทุกอัน ดูความคมฝ่าผ่านเห็นไหมความคมของการแกะบล็อก รอยต่อยันเห็นไหม ดูจีวรคมเลยนะ คอเนี่ยเส้นเนี่ย ตื้นนะแต่คม เส้นคอเนี่ย เห็นไหมเส้นตื้นนิดเดียวแต่คม ไม่ได้ไม่ได้สูงนะแต่คม เห็นไหมคมเป็นเส้นเลยเห็นไหม ตรงซอกคอเห็นไหมซอกจีวรเนี่ย คมขอบขอบแก้งไม่รอยกระแทกบล็อกตัดออก มาดูขอบข้าง ตัดแล้วก็ฉีก ตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีกจะมีฉีกครึ่งบ้างก็ไม่แปลก ดูยันข้างหลัง ง่วงไหมปกติ ผมไม่รู้นะเขาเล่นยันตื้นยันอะไรกันแต่ยันจริงๆแล้วต้องคมต้องเด้งอย่างเงี้ยแหละ เห็นไหมอย่างที่ผมบอกหัวพวกนี้ต้องคม นะคม เป็นพับปั๊มต้องรอยกระแทกปั๊ม นะตัวหนังสือก็จะนูนใหญ่ขึ้นมาเลยข้างหลัง รุ่นหนึ่ง จำหน้าหลวงพ่อแม่นๆจำหน้าจำเมตตาหลวงพ่อแม่นๆ พระถอดเมตตาจะคมไม่ได้ขนาดนี้ และจะคมไม่ได้แบบนี้ หน้าไม่เพี้ยนเมตตาคมคมขนาดนี้ก็ มีสิทธิ์เป็นตัวจริงสูงแล้ว มาดูตัวหนังสือเห็นไหมคมๆเลย เห็นไหมรอยต่อยันสระโอเห็นไหม รอยกระแทกปั๊ม มีหัวหมด เห็นไหม คมๆเลย ให้ดูหน้าหลวงพ่อ ดูแนวนี้ มันตรงหูข้างนี้เป็น หยักๆเห็นไหม เหนือเกินขึ้นมา ในตาหลวงพ่อมีกระแสปั๊มด้วยนะเป็นเสี้ยนเสี้ยนลงมาอย่างเงี้ย เห็นไหม แม่ในตา เป็นเสี้ยนเสี้ยนลงมา เป็นเสี้ยนเสี้ยนลงมาเห็นไหม การกระแทกปั๊มรอยการกระแทกปั๊ม ผมไม่รู้เขาเล่นพระยังไงกันแต่ผมเก็บพระปั๊มอะ ครับยังไงฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ